สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 10-16 ตุลาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการวลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภได้โคจรไปในภพปุตตะเป็นการโคจรอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์คู่สมพลเจริญพันธุและอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำเจริญกดุมภาเรือนการเงินและเจริญปุตตะค่ะ ซึ่งดาวพุธนั้นโคจรเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนะคะ และดาวทั้ง3ดวงก็ยังโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะและเจริญมรณะที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะในตำแหน่งโยกหลังลัคนาค่ะ ส่วนดาวราหูดาวเจริญการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะโคจรเป็นเทวีโชคค่ะเป็นในภพวินาศ ส่วนในภพกระดุมพาเรือนการเงินมีดาวอังคารเจริญปัตตนิและเจริญวินาศโคจรอยู่ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของการงานให้ดีขึ้นกว่าช่วงที่เป็นอยู่ค่ะ หรือคุณอาจจะต้องโดนแก้งานบ่อยนะคะเพราะเจ้านายไม่ค่อยถูกใจหรือมีการเปลี่ยนแปลงความคิดตลอดเวลาค่ะ ทำให้คุณนะคะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษในเรื่องของการงานค่ะ และการงานต่างๆในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังไม่ได้อย่างใจคุณค่ะทำให้คุณมีความหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่ายนะคะ ต้องระวังความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ด้วยค่ะ จะทำอะไรก็ต้องมีสติให้มากๆนะคะ และระวังการผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการที่ตัวคุณเองไม่ได้ใส่ใจกับงานที่ได้รับมอบหมายเท่าที่ควรด้วยค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นถูกผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งได้เช่นเดียวกันนะคะ สัปดาห์นี้พยายามอย่าไปสร้างความขัดแย้งกับผู้คนรอบข้างรอบตัวนะคะ รวมทั้งคุณต้องระวังบริวารจะนำปัญหามาให้ด้วยค่ะ สิ่งใดที่คุณได้มอบหมายให้บริวารไปทำนะคะคุณจะต้องมีการตรวจสอบตรวจทานก่อนส่งงานทุกครั้งค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ และขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภระวังเรื่องสุขภาพร่างกายและก็เรื่องอุบัติเหตุของคุณด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจริญปุตตะโคจรเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุด ทำมุมเล็งกับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะที่โคจรเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมีโอกาสจะซื้อสินทรัพย์ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ค่ะ เช่นบ้านหรือที่ดินนะคะหรือหมายถึงการที่คุณมีโอกาสได้เงินก้อนจากการทำงานเงินโบนัสหรือว่าเงินมรดกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสัปดาห์ที่การเงินจะมีความคล่องตัวดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะการติดต่อการเจรจาในเรื่องของการเงินจะได้รับความสำเร็จค่ะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะแต่เพื่อไม่ให้การเงินของคุณติดขัดนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องจัดการระบบการเงินของคุณให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดนะคะ ระวังจะมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเร้นไม่เปิดเผยค่ะ เพราะคุณอาจจะเจอกับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วเข้ามาจีบนะคะ หากใครเข้ามาจีบก็ขอให้คุณเช็คดีๆค่ะ ถ้ายังไม่เจอกับคนที่ใช่นะคะ หรือว่าคุณยังไม่ชัวร์ก็ขอให้โสดต่อไปก่อนค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้ระวังจะมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะคะทำให้มีปากเสียงทะเลาะกันได้ค่ะ ต้องพยายามพูดคุยกันด้วยความใจเย็นแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ เพื่อไม่ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ